แก่เจ็บตายเวียนไปเช่น นี้ ขอส่งดวงวิญญาณอาจารย์หนุ่มภูไทสู่ภพภูมิที่ดีร้องอาลัยท่านด้วยงานเพลงนี้ สุดยอดนักดนตรี อาจารย์หนุ่ม ภูไท
ไปกับไปบ้างคือกัน อยู่น้ำก้นเจ้าอยู่ข้างหลัง อย่าเอียง
ย่างนำก้นกันมามา
ย่างน้ำก้นกันกับจักไหนกันได้ยังไง ผู้หนึ่งก็ว่างคือกัน
<laughs> ถ่ายได้แต่ดาก
พี่ผู้ชายนะพี่เด็ก เอานำเลยคุณฟ้องกล้อง
เราขึ้นไปยืน
ไลฟ์สดไลฟ์สด
เราขึ้นไปยืนอยู่อัน
โอ้ยญาติเพิ่นเว้าดีดีเด้อเพิ่นให้ข้อมูลดีดี
เออ
คนยืนอยู่ทางหลังอ่ะ
เนาะ
พี่น้องพี่น้องเพิ่น
สอบถามเลยสัมภาษณ์เลย
เอาไว้ให้เพิ่นสิเว้าในไลฟ์สดเนี่ย
ถ่ายคลิปพร้อม
ไปบ้านเพิ่นอยู่บ่ค่ะ
ให้ได้
บอก กลับเลย
ถ้าว่าสิไปบ่เพิ่นบอกว่าไป
เขาจะไปใส่
เพิ่นบอกว่าไปกินข้าวอยู่บ้านเพิ่นได้ค่ะ
โอ้ไอ้ไฟบอกไอ้นอนบอก
ได้ค่ะเพิ่นบอก
ได้บ่ล่ะ ได้หมดอยู่เด้ จะมาหาพระได้เดี๋ยวนี้พระอาจารย์เจ้า เดี๋ยวหาเพิ่นบ่เห็น เพิ่นสิมีสวดมนต์แรงหรอมั้ง เอามื้อแรง
สวัสดีครับ สัญญาณยังเบลออยู่นะครับน่าจะเบลอนะครับเพราะว่าคลื่นไม่ค่อยดี
ลุงไปไหนล่ะ
ห้องน้ำ
ไม่เจอพระอาจารย์
เรียบร้อยครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วก็
รถมันจอดพูดเดียวกัน คุณยายมานี่คุณยายมาตรงนี้ค่ะตรงนั้นฝุ่นมันเยอะ ฝุ่นมันเยอะ
คุณแม่ขอถ่ายคุณแม่ก็เป็น เอฟ ซี นะคะเนี่ย
เอา
หนึ่ง สองสาม
เอฟ ซี ลุงมาขอถ่ายรูปนะคะ ทีทีละคนสองคนนะคะ
เอาคนละข้างเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีอะไรให้ช่วยไปบอกได้ค่ะ
คิดอะไรไม่ออก เอฟ ซี ลุงกับป้า มาช่วยค่ะมาขอถ่ายรูปนะคะคุณยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
สองเจ็ดสาม สี่หกแปดเก้า อาจารย์ดวงจันทร์สุขโทษ เพลงนี้ ปลุกกระโทกค่ะ ได้ค่ะ เออเบอร์แม่นี่ก็เบอร์เราล่ะเบอร์ไหนบอก
ศูนย์แปดสองค่ะ
นี่เบอร์ใครตัวเล็กเหรอ
หนึ่งสี่เจ็ด
เราจะไป
ไปบ้าน ที่เนี่ย
ที่สะพังอะไรนะ
หนองสะพัง
น้องสะพังค่ะ
ค่ะแต่เจ้าภาพก็เชิญไปทานข้าวอยู่นะคะ
เดี๋ยวท่านไปก็ต้อง
ก็เชิญ
อ๋อต้อง แล้วพระอาจารย์กลับด้วยบ่
หาพระอาจารย์แจ๋วยังไม่เจอ หาพระอาจารย์
เป็นลูกศิษย์อาจารย์พาไปที่รถเรา
เดี๋ยวเจ้าภาพก็จะเชิญลุงกับป้าไปทานข้าวที่บ้านนะคะ หลังจากเสร็จงานแล้วนะคะ ก็จะเชิญลุงป้าแล้วก็ท่านผู้บริหารแล้วก็ทีมงานมาดี้พีทแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์นะคะ ไปทานข้าวที่บ้านนะคะ อ่ะขอให้ดวงวิญญาณของอาจารย์หนุ่มภูไทยขึ้นสู่สวงสวรรค์ นะคะ ขอให้อาจารย์ไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเถิดนะคะ สาธุค่ะ
เอาไปแล้วมันเอามาโอ้มันหมดแล้วคนอื่นเขาก็
ไม่มี